The sun always rises.
กูเซ็งว่ะไอ้เหี้ย YouTube มันเป็นเชี่ยอะไรวะ มึงคิดว่าวันอื่นกูจะทนขึ้น stream ทุกรอบทุกรอบแบบนี้ได้ปะ สติกูจะแตกกันนะเว้ย สติกูจะแตกแล้วนะเว้ยมันเป็นเชี่ยอะไรวะ มึงคิดว่าวันอื่นกูจะมาทนขึ้น stream ทุกรอบทุกรอบแบบนี้ได้เหรอวะถ้ามันหลุดแบบนี้เรื่อยๆอ่ะกูทำไม่ได้นะเว้ย เที่ยววันนี้แม่งคือแบบ คือวันนี้กูจัดแบบความอดทนขั้นสุดยอดให้นะเว้ย เหี้ยหัวกูแม่งจะระเบิดแล้วไอ้เหี้ย ล้อเลียนคนดู YouTube ไอ้เหี้ยใช่เหรอวะ มันบินอย่างนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
My island back.
มันบินด้วยเหตุผลนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ยกูหงุดหงิดมากเลยว่ะตอนเนี้ยมันเป็นเชี่ยอะไรนักวะ พี่แม่งดันรักคนดูก็เลยทิ้งทิ้งไม่ลงเว้ยเหี้ยแต่ถ้าแบบนึกออกไหม คือพี่รักคนดูมากครับพี่เลยทิ้งคนดูไม่ลงครับ ไม่งั้นพี่ทิ้งแล้วนะเว้ย แม่ง นี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้อะไรปัญญาอ่อนทั้งนั้น รู้ละ กูจัดสิบน็อกซัดให้แม่งอีกรอบ ระบบแม่งเออเออไม่ไม่แล้วมันไม่แก้สักทีวะมันเป็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะเว้ยน้อง มันเป็นมาเกินอาทิตย์แล้วนะเว้ย ไอ้เชี่ย หัวแม่งโคตรร้อนเลยตอนเนี้ย
ผมดูไปด้วยชักไปด้วยผิดไหมครับ
ชักอะไรวะน้อง ไอ้หนุ่ม เองชักอะไรวะ ฮะ อย่าไปชักน้อง เซ็งว่ะ YouTube แม่ง สตรีมเมอร์ดีขนาดนี้กดถูกต้องอะน้องวันนี้พี่ขึ้นไลฟ์ใหม่กี่รอบแล้วลองมาลองนับดิ ปกติพี่ไปทำอย่างนี้เหรอปกติกูไปแล้วนะเว้ยบอกไว้ก่อนไม่มีนะมาขึ้นไลฟ์เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยปกติกูไปแล้ว แต่นี่แม่งรักแค่ไหนวะ ถึงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ถูกปะ พี่แม่งรักแค่ไหนอะขึ้นเรื่อยๆไม่หยุดไม่หยุดเนี่ย
Stop, drop, and roll.
ยอดยังไม่ถึงยอดยังไม่ถึงก็เฮียแล้วน้องมันทะลุไปแล้วครับเนี่ย นี่นี่ มันทะลุไปแล้วน้อง ถ้ากูเอายอดถึงอะครึ่งชั่วโมงกูลงแล้วนะเว้ย ยอดถึงกูสามร้อยพอแล้วน้องค่าแรงขั้นต่ำ สั่ง เค เอฟ ซี นอนนอนดูซีรีส์อ่ะ เชี่ย แม่ง กูจะตายแล้วด้วยเนี่ยตอนนี้น่ะ แมวก็รอกินข้าวแล้วเนี่ยตอนนี้ สองวันจะหมื่น กว่ามันเงินจะออกน้องมันจ่ายเป็นเดือนทิปมีอ่ะ
ผมเอาแมวมาเลี้ยงแล้วยายแพ้ขนแมว ผมควรเอายายไปปล่อยวัดไหนดีครับ ปลอผมโดไปตอนแรกเฮียลงท้อเลย
โอ้ยน้องโทษทีว่ามันมันมันพี่พี่เฮียไม่ได้ลง ยูทูบ มันหลุดน้องเฮียไม่ได้ลงครับเอายาไปปล่อยวัดไหนดีวัดใกล้บ้านได้เลยน้อง วัดใกล้บ้านได้เลยครับ แต่มึงไม่เอาแมวไปปล่อยเหรอวะมึงเอายาไปปล่อยเหรอวะน้องแป๊บหนึ่งใช่เหรอน้อง มึงเอายาไปปล่อยเหรอพี่ว่าต้องเอาแมวไปปล่อยหรือเปล่าวะหรือไงวะหรือกูเข้าใจอะไรผิดวะ ว่าต้องเอาแมวไปปล่อยนะเขาหมายถึงเขาหมายถึงชาหรือเปล่าครับ พี่จะเป็นนี่ไม่เป็นข้อพิสูจน์ว่าผู้ขยันแค่ไหนจริงปะถูกปะไอโอม น้อง ชัดๆเลยนะเว้ย วัดดูอยู่มีนจริงพี่ New Year New Pool ถูกต้องครับ ออกมาก่อนครับน้อง
Not Draven.
จุดนี้อันตรายครับ
Draven.
อันนี้เอาไปทำอะไรวะกูไม่เข้าใจวะ
Pick a card.
ไม่แล้วกูทำแบบนี้แล้วกูไม่ได้บล็อกไม่ได้เล่นแล้วนะบล็อกเนี่ยตอนเนี้ย ต้องเล่นตัวอะไรวะไม่เข้าใจ น้อง กูไม่ได้เล่นแล้วนะนี่บล็อกน่ะ
Smooth.
Embrace the cosmos.
อุ้ยของก็ไม่ได้ถอดไอ้เหี้ยไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยสักอย่างเลยชีวิตตอนนี้กูเรียบร้อยละน้อง
You remind me of all those reckoners no one remembers.
พี่ว่าพี่น่าจะเละแล้ววะ
Here you go.
ไอ้น้องพี่ว่าเราเละว่ะ มึงดู item เลย กูยังไม่ได้ถอดเลยอันเนี้ย
Stop, drop, and roll.
มันไม่มีสมาธิเล่นเว้ยเชี่ยกูพูดจริงๆคือถ้ามึงยังหลุดหลุดเรื่อยๆกูก็ต้องหันขวาหันซ้ายหันขวาเรื่อยๆอ่ะ
There is no drama in a peaceful death.
โอ้ เซ็งว่ะไอ้เชี่ย ยูทูบ เป็นเชี่ยอะไรวะ
Dare challenge me?
กูบอกกูแม่งร้อนอีกครั้งหนึ่งว่ะ แม่ง เหี้ยเนี่ย เอาเหี้ยโกรธๆแม่งเลยน้องซัดก็น้องซัดตาเนี้ย
Even the gentlest ember can ignite a wildfire, Milio.
หงุดหงิดว่ะ ขายแม่งเลย
You dare oppose Noxus.
I let my hands do the talking.
ตัวไหนออกได้ครับ มึงไงออกมา
Wow, you sing in such color, Miko.
เยดิโซมาดิมิมินิมานิโมลาวา เซ็งว่ะ เซ็งมาก ไอเทมที่คือเฮียอะไร ตานอกซัดนอกซัดห้าว่างั้นดิ <coughs> ที เอฟ จะคิดคิดจะขายยูนาร่าทิ้งอยู่ถ้ามันไม่สองดาวเปลืองตังค์ จะใช้ ที เอฟ ไปก่อน แต่ถ้ามันสองดาวมันก็ไม่มีไอเทมอยู่ดีโอ้ปวดกระบาลไป
They will regret opposing me.
ไม่แล้ว quest คืออะไรนะ
Witness the strength of
You will submit. You will submit.
อุตตะ
Not Draven, Draven.
My fervor unbound.
อุตตะ ครบยังครับเนี่ย กูทำแม่งเลยแล้วกันกูจะตายแล้ว กิมิกิมิมานิโมลาวาศูนย์ไอเบซ่าด้วยนะไอสัตว์ประเด็นน่ะ
Draven out.
เหี้ยตันขวานนรกเนี่ย ดุบแม่งจะเอาไปดุบไอ้เหี้ยเรียกเนเดอร์ลีออกมาก็ไม่มี นิโกะสักตัวทั้งแม่งเลยเนาะ ตามเวรตามกรรมเว้ย นี่กูเหลือชีวิตเดียวนะนี่ เราไปทางกาดเบรกโลเซราฟีนสองได้ป่าวะ ตัดตัดเกาะช่างแม่งวะน้อง กูต้องโลต่อวะ
ทำไมไม่ปรับภาษาในเกมเป็นภาษาไทยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนรคุณแผ่นดินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่รักประเทศไทย
ชังชาติกูเห็นแล้ว อืม กูเห็นคำว่าชังชาติ ไม่รักประเทศไทยเด็บหรือว่าทำอะไรจะดุบเนโกะตอนแรกอ่ะจะดุบเนโกะแล้วก็เอานี้นี้ได้รีแต่ว่ามันไม่เจออะครับมันไม่เจอเนโกะเลยสักตัว พี่ก็ไม่รู้ว่าทำไงวะ กูเห็นแล้วคำว่าชังชาติเมื่อกี้
All your life has led to this moment.
มีตัวน็อกซัดไหนที่กูต้องลงไหมในชีวิตเนี่ย เยเบซ่า
Put a dent in 'em.
เฮียซิกามาคิมิคิมิ
I'll fight if you make me, but we could sing instead.
มานิโมลาวะ โหดอยู่น้อง ฮันแน่เหี้ยกบ ไอ้เหี้ยกบ เอาง่ายๆลุงเอหยุดเจ็ดวันอัดอั้นจัด <laughs> แล้วกูลงในตัวนี้ได้ไงวะ ขึ้นเวลเก้าลงเมลแม่งจบเกมแล้วนะเว้ยพี่บอกให้
Can't wait to write a song about this moment.
มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย มันขาดห้าแต้มแล้วมึง quest เหี้ยอะไรของมึง จะเอาบล็อก
Just
เหี้ยนรก
Master Kennen,
แม่งขาดห้าแต้ม
surely this isn't how you intend to greet an old friend.
ไหวอยู่ครับน้อง นะ แม่งขาดห้าแต้ม quest เชี่ยอะไรก็ได้ทั้งนั้น มึงอยากให้กูเก่งขนาดไหนวะ เงินเยอะแยะเหี้ยอะไรขนาดนั้นน่ะน้องเอ้ย In combat อีก เดินหน้าอีกกู แต่ต้องยืนอย่างเงี้ยแหละ แม่ง in combat อีก ทางขวานนรกเลย
I will protect
Draven out. I fight for the dream of Demacia.
แล้วถ้ากูยืนอย่างนี้กูตายปะมึงว่าน้อง มึงให้ความเห็นพี่หน่อยวะถ้าพี่ยืนอย่างนี้พี่น้องว่าพี่ตายปะ น้อง เอ้า
At least the rumor of your vanity isn't overrated.
เมื่อกี้ได้เหรอ เนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยได้เฉยในคลิปก็ได้เหี้ยเออ หาย เวรกรรมยกแตก ชีวิตกูแม่งแปดเปื้อนทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ นั่น ตายห่าอีก เฮ้ย ไปกันต่อครับน้องบล็อกมา
I am Ishtar.
Someone hold my coat.
Noxus will rise.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เก่งกว่าแน่นอน ไม่มีหลุดเลือด ไอ้บล็อกกูลงลงแน่นอน อ้าวโห มัจจุราชคาดโทษแต่ โอ้โห ไหวอยู่เทเลฟินยังอยู่ครับ เหมือนเดิมเลยนะเว้ยแอมเบซ่าแม่งไม่สอง ทำไมเมลมันกูรู้แล้วทำไมคนมันไม่เล่นเมลกัน มันไม่ได้ไม่อยากเล่นหรอกเมลอะ คือแม่งหาแอมเบซ่าสองไม่เจอเว้ย ไอ้เหี้ยบอดเอดีเฟกมันเล่นแอมเบซ่า มันไม่เจอเนี่ยน้อง
The dragon nears.
ว่าไงแบบนี้ แต่ถ้าเราลงแบบนี้เลยแม่งจะได้ไอ้นี่เลยเว้ยตอนเนี้ย ห้าน็อกซัส นี่ทำอะไรได้วะเนี่ย มันดาวไม่มีครับ นี่แหละครับ <coughs> ห้านกซึส damage อยู่ไหนน้องบอดน้องอะพี่ทำเดียวเลย damage น้องอยู่ไหน ไอ้เหี้ยหัวกูแม่งจะระเบิดแล้ววะ เป็นเชี่ยอะไรนักวะ ห้ามพูดว่าดำ กูพูดคำไหนไม่ได้เลยเหรอน้องตอนเนี้ย แม่ง กูหยิบไอ้เชี่ยนี่มาทำไมวะ มีใครมีใครบอกกูได้บ้างไหม <coughs> ยืมแม่งแบบนี้แหละ
I never thought I would stand opposite you again, Vi.
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไลฟ์ขาดเมืองเดียวพี่เลิฟ โหไลฟ์ขาดเมืองเดียวเหรอวะเฮียเอาดีวะหนึ่งสอง สาม ทากอนไงใช่ไหม ในคลิปแล้วกัน พี่ไม่ขึ้นสิบแล้วน้องขึ้นสิบไม่ได้เว้ย
Kneel before me. All your life has led to this moment.
ขึ้นสิบไม่ได้แล้วครับน้องตอนนี้ โอ้โห กูหลบไดอาน่า เจอเซตแทงเอาตาย แล้วแม่งโดดลงกูต่อเลย เกมเหี้ยนี่แม่งสว่างจริงนะเว้ย ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย กูหลบไดอาน่ามากูมาเจอเหี้ยฟิตเลยครับ และเหี้ยเมซ่าก็ยังไม่สองดาวจริงๆอยู่ดี สุดท้าย ใครจะเล่นเกมเหี้ยควายเหี้ยหีแต่นี่ก็เล่นเลยและไอ้เหี้ยแพลตฟอร์มเหี้ยนี่นะไอสัตว์ถ้ายังไม่แก้ก็เจอกูเดือนหน้าแค่นั้นแหละลาก่อน ว่ากันใหม่ครับน้องชายใครทนไหวมึงก็ทนเลยมึงบ้าเปล่าขึ้น stream วันหนึ่งห้ารอบมึงมีคนมีมีใครทำ ขึ้น stream วันละห้ารอบมึงมึงมึงใครทำไอ้เหี้ย YouTube เป็นเหี้ยอะไรน้อง ห่วย นิวพูนิวเยียบมึงมึงเอาโอ YouTube ก่อนไอ้เหี้ย YouTube มึงนิว YouTube เกินไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนขึ้น stream วันละห้ารอบเจอกันน้องลาก่อนห่วย